ต้องส่องดู
เก็บรายละเอียดนะเวลาเราเขียนอะไรในนักเรียนมันจะเอารายละเอียดที่เราเก็บตรงนี้เราไปเขียนได้ เอาข้อมูลที่ได้มาเรียบเรียงเอามีเห็นไหมน่ะ
กล่องโฟมพวงมาลัย
สายพวงสายพวงมาลัยสายคล้องคอพวงมาลัยเอา
แล้วก็พวงมาลัยกล่องพวง
แล้วเราคิดต่อที่สิ่งเหล่านี้มันมาจากไหนเนี่ย
มีไม้มาติดด้วย
แล้วก็มีขวด
เนี่ยมันเศษอวน
ขยะอย่างพวงมาลัยเนี่ยมันมาจากไหนนะ
อยากให้มีตัวเงินตัวทอง
มาจากเรือ
ผ่านตัว
พวกเรือประมงอะไรแบบเนี้ย ที่แบบว่ามันเขาว่ายแล้วเขาก็โยนทิ้งลงคลองแล้วเอามาเปลี่ยนใหม่อะไร
เรือประมงว่ายเรือ
อืม
แล้วชอบมีคนเอาสิวอะเป็นสิวมาจะแกะนางรมอะเอามาแกะ
ซิ่ว
แล้วก็ไปกิน
นางรมอะ
อืมส่วนใหญ่มันจะเกาะอยู่ตรงไหนบ้างอะ
แล้วเราไปย่าง ตามหิน
ปูน
แล้วก็ไม้แล้วก็
ตามประตูน้ำ
พี่เบียร์เคยเห็นหอยป่ะมันจะเป็นแบบหอยแบบอยู่ข้างทะเลอะแบบว่ามันจะเป็นแบบทะเลชายหาดอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยขาวๆอ่ะไม่ใช่หอยแครงอ่ะ
รากของโกง
ใหญ่ๆเลยปะ
หายากอะมันตัวเล็กนิดเดียวเองเหมือนกิ๊บอ่ะแต่มันไม่ใช่กิ๊บอ่ะ
เอาตัวเล็กอีก
บ้านย่าผมมีแมงกะพรุนด้วย
มันเหมือนกิ๊บแต่ไม่ใช่กิ๊บ
โอ้โห เลี้ยงแมงกะพรุน
มันเหมือนกิ๊บเลยแต่มันไม่ใช่กิ๊บที่เป็นหอยอ่ะ
เลี้ยงเลยเหรอ
เลี้ยงไม่ทำอะไรไม่รู้ ทำเป็นวังเลยวังแมงกะพรุน
ไข่มุก เพราะหนูบอกเพื่อนหนูเลี้ยงไว้ ประมาณ2 จานหอยจานสองตัว
อืม
ไม่เยอะแต่ปานนี้อะย่างกินไปหมดแล้ว
เอา แล้วพวกเรามีใครกินหอยนางรมนี่ไหม
ผม
มี
เคยค่ะ
เคยครับ
หอยนางรมไม่เคย
เหรอ
เคย
หนูชอบเอาไปย่าง
เคย
ยิ่งหอยจานยิ่งอร่อย
แล้วก็แกะเปลือกมันมา
กินสดๆก็ได้
สดๆด้วย
สดๆแต่ต้อง
ผมไม่ชอบกิน
ลวกนะลวกน้ำร้อนนิดนึง
สงสารมัน
อร่อย
ล้างให้สะอาดแล้วไปลวก
ก็ตกกันดี ให้มันอยู่เฉยๆก็ดี
เขาโยนให้ปลากิน เขาโยนทิ้ง
แล้วต่อไปถ้าเธอเห็นอย่างเงี้ยเธอคิดว่าเธอจะทำยังไงดี
ก็
เก็บ
ลงไปเก็บ
ผมต้องลงไปเก็บ
ลงไป
ถ้ามันลอย
ระวังตกน้ำนะ
แล้วก็บอก
ถ้ามันลอยมาติดน้ำแล้วไม้เขี่ยดิ
ลุงคนนั้นว่าอย่าทิ้งขยะนะขยะเป็นอันตราย
ไม้เขี่ย มันจะเป็นสภาวะโลกร้อนขึ้นมา
อ้าวตกลงมีเห็นเพลียงจีบกันทุกคนยัง
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วครับ
เพลียงจีบเพลียงจีบ
นับได้แค่6ไม่มี 7เลย
เนี่ยกลุ่มเนี่ยเขาว่าถ้าเธอเขียนเป็นนะเธอเขียนได้เยอะเลยข้อมูลเธอแน่นเลยนะ
มีพี่อยู่กับเราต้องคนหนึ่ง
ดูดิมีเศษเศษลอยมา
มาจากคนน่ะมาจากคนนู้นน่ะ
เขียนเลยเขียนเลย
มาจากคน
อันนี้คือต้นหญ้าธรรมดาเหรอหรือต้นอะไร
อ่ะ เฮ้ยอย่าโยนทิ้งน้ำดิ
ต้นกก
นี่ต้นกบ
ใช่ไหมต้นกกมั้ง
ครับ
พี่เบียร์นี่คือต้นอะไรต้นกบ
เอา
เออแล้วน่าจะมีวิจารณ์เยอะนะ
หญ้ากกอะครับ มาไกลมากเลย
เฮ้ย
น้ำเค็มคันนะ
เออน้ำเค็มเจอน้ำเค็มน้ำเค็มรักษาโรคได้ไหม
ได้
เออโรคพวกไหนเขียนลงไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
พี่เบียร์นี่มันคืออะไรอะมันเปิดได้ด้วย
หญ้าอะไรอ่ะ
ผื่นคันทั้งหลายแหล่เนี่ย
มันตัวเล็กอะพี่เบียร์
ไหนดูดิ
อืมก็หอยพวกนี้แหละ
ว่าย่าอะไรอะ
เออรักษาที่เรือนเนี่ยมาวิทยากรท้องถิ่นบอกเลย
เออใช่รักษาโรคขี้เรื้อนของหมา
ฮะ
รักษาโรคขี้เรื้อนของหมาได้
น้ำเค็มอ่ะนะ
มันจะช่วยรักษาได้
แสบ
เออนั่นแหละแต่เดี๋ยวมันก็หายคัน ไอ้พวกเป็นตุ่มๆคันๆน่ะ
พี่เบียร์หนูรู้อะไรได้อย่างหนึ่ง
อะไร
กันแม่ตีได้
จริงเหรอยังไงอะ
ก็โดดลงไปแม่ก็ลงมาไม่ได้ไง
อ่ะจดไว้จดไว้เป็นความรู้เป็นความรู้
น้ำอื่นก็กันได้แม่ไม่ลง กินน้ำเน่าด้วยนะ
แต่กลัวว่ายน้ำไม่เป็น
น้ำเน่านี่
แล้วน้ำเน่ามันเกี่ยวอะไรกับไอ้ตรงนี้อ่ะ
อันนี้ตัวอะไรพี่เบียร์
อ่า
ปล่อยน้ำ
อุ้ยปล่อยน้ำอ่ะ
น้ำเน่าเสียปะเนี่ย
เอาจดจดจดเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
เร็วเข้า
ปล่อยน้ำ
เอาจดจด
ได้มีการปล่อยน้ำขึ้นมา
เออปล่อยน้ำลงไม่ได้ปล่อยน้ำขึ้น
พี่เบียร์กุ้งมาอีกแล้ว
น้ำอะไรดูที่น้ำดำปริสีมาเนี่ย
ก็จับดิ
ได้ไหมล่ะ
กุ้งมาเลยได้โดนตัวแต่มันไม่ขึ้น
น่าจะมีเชน
กิ่งลอยกระทงเหรอลูก เปล่าครับอีก
นี่เธอดูลักษณะน้ำด้วยนะที่เขาปล่อยมันเป็นยังไง
เสีย
น้ำขุ่น
ปล่อยน้ำเสีย
ได้มีการปล่อยน้ำเสีย ไม่ใช่น้ำเสีย
เสียหรอกแค่เป็นน้ำขุ่น
น้ำธรรมดา น้ำธรรมดา
เดี๋ยวไปดูแหล่งที่มาที่มันมาจากไหนอ่ะ
น้ำเสียก็เอาไปซ่อมสิ
ทำไมน้ำมันสีน้ำตาลนะ
มา
มาจากโรงอาหารพี่เบียร์น้ำอะไรอ่ะ
มีการปล่อยน้ำจดไปเลยลักษณะน้ำเป็นยังไงแล้วมันมาจากไหนมันเป็นน้ำอะไรกันแน่
น้ำเสียก็เอาไป
น้ำล้างจานปะ
แล้วมันเหมาะสมไหมที่จะมาทำลงตรงนี้
มาจาก โรงอาหาร
ตีให้เป็นโรงอาหารไป
ไม่หมดเลย
น้ำมันออก
มาจาก
คิดว่า ใครฮะเขมเหรอ
มันเริ่มดำเลยนะดำเหลือง
อ๋อเป็น
น้ำดำ
อ๋อเหรอฮะก็สักประมาณ4
ดำเหลืองส้ม
โมงก็แล้วกันนะ
ดำปี
โอ้ย
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เออเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วว่ะ
เห็นไหมมาแล้วเป็นไงต่อมาเป็นยังไงเออ
น้ำเสีย
เออของจริงออกมาแล้ว
น้ำดำปี
นี่แล้วมันเป็นยังไงแล้วมันเป็นยังไง
ดีนะพี่
แล้วมันเป็นยังไงพอมันลงมาในน้ำแล้วน้ำมันเป็นยังไงจะดู
เบียร์เราไม่เอามือลงไปช้อนกุ้งกันเมื่อกี้อ่ะ
น้ำก็เสีย
สีน้ำ
ไม่งั้นเสียสุดๆเลย
แล้วดำ แล้วก็เหม็น
เหม็นด้วยเหรอ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปดูเราสันนิษฐานทันทีได้ว่าน้ำมันมาจากท่ออะไรเนี่ย
เหม็น
ฮะ ท่อน้ำเสียข้างบนภายในอาคารนั่นแหละ
เราเขียนไปแล้ว
แล้วก็ไหลไป
ให้น้ำเหม็น
จม
จะจมแล้ว
ตอนนี้ได้ไหม
ก็แค่นั้นแหละ
ไม่เอาไว้เขี่ยเดี๋ยวเอามือจับ
แล้วไม้เขี่ยแมวขึ้นด้วยเหรอ
ถ้าเป็นบอยแบนด์
นั่นไงบอลเดินมาแล้ว
ผมนักอนุรักษ์ครับ
ไอบอลเดินมาแล้วครับ
เดี๋ยว
ฮีโร่พันดุครับ ดูทำหน้าสิครับ
เบียร์ระวังหลัง
อันนี้
ทำหน้าแบบไม่ดีใจเลย
นะแบบ